สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เดินทางมาถึงอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เรามีภารกิจติดตั้งระบบกรองน้ำให้กับบ้านสวนลำไย น้ำที่ใช้ในสวนกับน้ำที่ใช้ในบ้าน ความต้องการต่างกันสิ้นเชิง มาดูกันครับว่า เราจะจัดการน้ำบาดาลให้สะอาด จนใช้ในครัวเรือนได้อย่างมั่นใจได้ยังไง ตามไปดูกันเลยครับ โจทย์วันนี้คือ เจ้าของสวนเจาะน้ำบาดาลไว้ใช้เองครับ โดยอยากเน้นจัดการน้ำให้สะอาด เฉพาะโซนที่พักอาศัย เพื่อใช้อุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน แต่น้ำบาดาลดิบๆแบบนี้ ทั้งขุ่นและมีตะกอนเพียบ ภารกิจของ PremiumDrinks คือการเปลี่ยนน้ำจากสวน ให้กลายเป็นน้ำใช้ในบ้าน ที่ใสสะอาดและปลอดภัย ตามไปดูระบบที่เราจัดให้กันครับ เราวางระบบกรอง PremiumDrinks ชุดยอดนิยม โดยใช้ถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง เพื่อความกระทัดรัด แต่ประสิทธิภาพสูง ถังแรกเราใส่แมงกานีสและคาร์บอน ตัวนี้จะคอยสกัดกั้นพวกตะกอน สี และกลิ่นที่มากับน้ำบาดาลให้หายเกลี้ยง ถังที่ 2 ตามด้วยเรซิน หน้าที่หลักคือดักจับหินปูน เพื่อให้น้ำนุ่มนวลและไม่ทิ้งคราบขาวบนสุขภัณฑ์ มาพร้อมถังน้ำเกลือ เพื่อฟื้นฟูสารกรองแบบครบชุด และที่ขาดไม่ได้คือ เกจวัดแรงดัน 150 psi เพื่อให้เจ้าของสวนเช็คการทำงานของระบบได้ง่ายๆ นอกจากการติดตั้งถังกรองแล้ว หัวใจสำคัญคือ การเชื่อมต่อระบบไฟฟ้า เพื่อให้ปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำทำงานประสานกันได้อย่างสมบูรณ์ เราทำการเซตระบบให้สัมพันธ์กับระดับน้ำในถัง เพื่อให้มีน้ำสะอาดใช้ในบ้านตลอดเวลา ทั้งการกรองและการสำรองน้ำ จบงานนี้พี่เจ้าของสวนลำไยสบายใจเรื่องระบบน้ำไปยาวๆเลยครับ ขอบคุณพี่เจ้าของสวนลำไยที่คลองหาดมากครับ PremiumDrinks ยินดีออกแบบระบบน้ำให้ตอบโจทย์ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะบ้านสวน หรือที่พักอาศัย เราดูแลให้ครบวงจร สนใจปรึกษาเราได้ฟรี และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดเคสติดตั้งเจ๋งๆในคลิปหน้านะครับ